ออกมา ออกไป ออกมาออกไปเรียนรู้ ให้รู้ เรียนรู้ ให้รู้เรียนรู้จริงๆ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ ให้สนุกรู้ สนุกเรียน มีคุณ มีเขา มีเรามีฉันมีเธอ เล็กจิ๋วเบ้อเร่อชีวิตสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์
คงไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าแมลงปีกสวยๆเหล่านี้ใช่ไหมล่ะคะ นอกจากปีกสวยๆของเจ้าผีเสื้อพวกนี้ รูปร่างหน้าตาชัดๆจริงๆจะเป็นแบบไหน ที่สำคัญเกี่ยวข้องอะไรกับธรรมชาติแล้วก็ตัวเราบ้าง ธรรมชาติมาโชว์วันนี้จะพาพวกเราไปทำความรู้จักกันค่ะ และนี่ก็คือสมาชิกของเราโดยมีครูเกรียงเกรียงไกรสุวรรณภักดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติวิทยา แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานคู่มือผีเสื้อหลายๆเล่มในเมืองไทย จะเป็นคนพาพวกเราไปทำความรู้จักกันค่ะ วันนี้ครูเกรียงพาเพื่อนของเราเข้าป่ามาทำความรู้จักผีเสื้อกันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่นี่ถือเป็นแหล่งศึกษาเรื่องผีเสื้อที่ดีแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะ
ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านกลางแคมป์นะครับ เป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ใจกลางป่าเลย เราไม่ได้อยู่ริมเขื่อนเหมือนที่หลาย ๆ คนเข้าใจนะครับ มันมีตั้งแต่สัตว์ขนาดใหญ่อย่างช้าง มีเสือ มีหมี สัตว์เล็ก ๆ ก็มีเยอะไม่แพ้กัน สัตว์เล็กจิ๋วๆเลยเนี่ย แล้วก็น่ารักด้วยที่เราจะมาทำความรู้จักกันวันนี้ก็คือ ผีเสื้อนะครับ
มีมอสไหมคะ
ที่นี่ อะไรนะครับ
มีมอส
มีแน่นอนครับ เพราะว่ามันเยอะมากมอสก็มีเยอะมาก แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสเราก็อาจจะได้เห็น
เราสามารถแบ่งผีเสื้อเพื่อทำความเข้าใจง่ายๆออกเป็นสองกลุ่มค่ะ คือกลุ่มผีเสื้อกลางวัน แล้วก็กลุ่มผีเสื้อกลางคืน สำหรับวันนี้ครูเกรียงบอกว่าขอพามาทำความรู้จักกับเจ้าผีเสื้อกลางวันกันก่อนค่ะ
ผีเสื้อกลางคืนก็คือมอส ผีเสื้อกลางวันก็คือ butterfly นั่นแหละนะครับ งั้นแบ่งกว้างๆก็ประมาณนี้ นะครับ เราวันนี้เราจะมาดูว่าผีเสื้อเนี่ยรูปร่างหน้าตาจริงๆของจริง มันจะเป็นยังไงมันเป็นแมลงหรือเป็นแมงเป็นแมงไหม เป็นแมลงทำไมเป็นแมลงอะครับ
มีหกขา
อ๋อมันมีหกขาแต่เดี๋ยวเราอาจจะเห็นผีเสื้อที่มีแค่สี่ขาเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าทำไมมันมีสี่ขามันเป็นแมลงแล้วทำไมมันไม่มีหกขานะครับเดี๋ยวเราก็จะรู้กันใน วันนี้แหละใครมีข้อสงสัยมาจากบ้าน อยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ถามได้นะครับเดี๋ยวระหว่างที่เราดูผีเสื้ออยู่ในป่าเนี่ยฝากคำถามไว้สักห้าคำถามดีไหม คำถามแรกเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยผีเสื้อมันสีสวยจังก็จะถามว่าปีกผีเสื้อมันมีสีหลายสีเนี่ยสีมันลอกได้ไหมสีมันหลุดได้ไหม ทำไมมันไม่มีหกขาทำไม ผีเสื้อมันบางพวกมันจะมีสี่ขา อันที่สามเดี๋ยวผีเสื้อที่เราเจอเนี่ยในในที่เราเจอแถวบ้านเราตามสวนดอกไม้เนี่ยเราจะเจอ ที่มันเกาะตามดอกไม้ใช่ไหมเราจะเจอผีเสื้อในเนี้ยมันจะอยู่ในตามพื้นดิน มันลงมาทำอะไรกันเยอะๆบนพื้นดินสี่อะไรดีสี่อะไรดี
ถามเรื่องมอสบ้างก็ได้นะคะ
อ่ามอสเป็นไงดีเอาสี่ ในกลางวันเราจะเจอมอสไหม
เจอแต่ว่ามันหลับอยู่
ห้า มันได้ยินเสียงเราไหม
นอกจากคำถาม ห้า ข้อที่ต้องไปหาคำตอบแล้ว ก็ต้องไม่ลืมอุปกรณ์สำคัญสำหรับการดูผีเสื้อค่ะ ดินสอ สมุดบันทึก แว่นขยาย กระติกน้ำ ใครมีกล้องส่องทางไกลไปด้วยก็ดีเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ในป่าแล้วแล้วก็ รอบๆเราก็มีเสียง จากนกนะ ใครได้ยินเสียงผีเสื้อบินบ้าง ไม่มีเนาะเพราะว่ามันบินนี่เงียบมากเราไม่ได้ยินเลยเวลาผีเสื้อบินเนี่ย นกบินยังพอได้ยินเสียงนะครับ แมลงวันบินเราก็ได้ยินเสียงนะแต่ผีเสื้อบินเนี่ย เสียงเบามากมีเสียงนะครับแต่เสียงเบามากเราไม่ได้ยินนะบนโลกนี้ มีผีเสื้ออยู่เกือบทุกที่ ยกเว้นใน มหาสมุทรไกลๆเราอาจจะ อาจจะ นานๆเจอมันบินข้ามไปทีนะไม่ได้เจอนะครับถ้าตรงไหนมีต้นไม้ นะครับมีพืชขึ้นอยู่อย่างเงี้ย มีผีเสื้ออยู่แน่นอนเพราะอะไรครับใครรู้บ้าง
ผีเสื้อมันกินดอกไม้เหรอ
ผีเสื้อมันกิน ใบไม้ นะครับแต่ว่าที่บินบินอยู่นี่มันอาจจะไม่กินไม่ใช่มันอาจจะมันคือมันไม่กินล่ะ นะครับที่มันกินก็คือ
หนอน
หนอนของผีเสื้องั้น ตรงไหนที่มีอาหารของ หนอนผีเสื้อ ตรงนั้นก็มีผีเสื้อแน่นอน
ใช่แล้วล่ะค่ะ เจ้าผีเสื้อไม่ได้กินใบไม้ แต่ตัวที่กินใบไม้เป็นเจ้าหนอนผีเสื้อค่ะ แล้วเราก็เรียกใบไม้ที่หนอนผีเสื้อกินว่า พืชอาหารหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อก็คือระยะวัยอ่อนของเจ้าผีเสื้อค่ะ เจ้าหนอนผีเสื้อจะกินพืชอาหารไปจนกว่าจะเข้าสู่ระยะดักแด้ แล้วก็จะหยุดการกิน เมื่อเจ้าผีเสื้อโตพอก็จะออกจากดักแด้ ถึงตอนนั้นอาหารของเจ้าผีเสื้อก็จะกลายเป็นพวกธาตุอาหารจากของเหลวต่างๆแทนค่ะ
แล้วผีเสื้อกับมอสมันมีวิธีก่อนที่จะเป็นผีเสื้อกับมอสเหมือนกันไหมคะ
เอ่อก็เป็นดักแด้เหมือนกันแต่ว่าดักแด้เนี่ยหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกัน ต้นไม้สูงๆบ้างนะ
ไม่ถึงไม่รู้
เหรอใครตาดีๆช่วยดูไปบนยอดไม้หน่อยถ้าเห็นแล้วบอกกลัว
ผมตาดีเกินไปอ่ะ แต่ผมมองอย่างนี้ไม่ถนัด
โอเค ได้เดี๋ยวเราค่อยๆดูไป อะไรเอ่ย ดักแด้ไหม ออสตินใช่ไหม
ดักแด้หนูเจอใส่ดักแด้
ใช่ไหม
ใส่ดักแด้
อ๋อเป็นดักแด้เก่าใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นคราบที่ ที่
มันลอกคราบเหรอ
เป็นลอกคราบที่จากดักแด้กลายเป็นตัวเต็มวัยไปแล้วไง อันนี้มันก็เป็นตัวผีเสื้อบินไปแล้ว นะครับ มันก็จะทิ้งเศษซากแบบนี้ไว้
แล้วมันไม่เอาไปทิ้งขยะอย่างที่เราเอาไปทิ้งเหรอ
มันไม่ได้เป็นขยะมันก็ย่อยสลายไปตามธรรมชาติ
หนูก็เพิ่งรู้ว่าผีเสื้อมันเปลี่ยนชุดได้ด้วยแต่ว่าถ้ามันออกจากรังมาเมื่อไหร่ผีเสื้อก็จะเป็นยุคแก่เลยค่ะ
จากผีเสื้อใช่ไหมครับ ก็จะวางไข่นะคะ แล้วก็กลายเป็นหนอน หนอนก็เข้าดักแด้ ห้าถึงเจ็ดวัน แล้วก็ กลายเป็นผีเสื้อผสมพันธุ์กลายเป็น ออกไข่
หิว
ดักแด้สร้างด้วยอะไร อันนี้ไม่เก็บได้นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว หิวอะไรนะ
ดักแด้สร้างด้วยอะไร
ดักแด้สร้างด้วยอะไรมันสร้างด้วยสารตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายนะครับมันก็จะ
อ๋อเหมือนผีผีเสื้อกินข้าวไปเพื่อว่าจะได้สร้างดักแด้เหรอคะ
ค่อยๆสร้างมาเป็น เวลามันลอก เวลามันลอกคราบสุดท้ายของหนอนเนี่ยเวลาลอกคราบสุดท้ายเนี่ยเนื้อมันจะไม่นิ่มแล้วมันจะแข็งเป็นเปลือก นะครับ แต่ช่วงวัยก่อนๆหน้านั้นน่ะมันจะนิ่มๆเวลาที่เราเจอ หนอนที่มันกำลังกัดกินใบไม้แหว่งๆเนี่ยที่มันกำลังกินเนี่ย แสดงว่าหนอนของชนิดนั้นเนี่ยมันกินพืชชนิดนี้ นะครับ มันจะไม่ไปกิน ต้นอื่นมั่วๆนะมันจะกิน เฉพาะต้นที่มันกินเท่านั้นนะครับ งั้น ผีเสื้อ ถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้ ผีเสื้อที่กินอันนี้มันก็จะหายไปด้วย
เดินมาไม่นานก็ถึงโป่งผีเสื้อแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าเป็นแอ่งน้ำที่มีทั้งผีเสื้อแล้วก็แมลงอื่นๆ ลงมาเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ และเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ตามเพื่อนเราไปดูกันต่อค่ะ
นะครับ
แล้วมาตรงนี้
เออทำไมอ่ะคิดว่า
มันก็มากินน้ำเหมือนผีเสื้อ
คิดว่าทำไมผึ้งชอบมาตรงนี้
เพราะมันมากินน้ำเหมือนผีเสื้อ
อืม มันก็มากิน พวกน้ำพวกเกลือแร่ที่อยู่ในในน้ำแบบนี้นะครับเราดูดีๆเราไม่ใช่มีแต่ผีเสื้อตัวใหญ่ๆนะมีผีเสื้อตัวเล็กๆด้วย งั้น เราลองนั่งลงนะ
ปินนิ่งๆก็หัวปิน
อ่าที่ที่หัวปลินมีหนึ่งตัวก็อ่าไปแล้วอ่ะลองดูใกล้ๆใครที่อยู่ด้านที่อยู่ ตรงใกล้ๆผีเสื้อเห็นไหม เราเห็นปากมันยื่นลงไปแตะที่พื้นไหม แล้วมันยกขึ้นมาม้วนได้ด้วยนะ เวลามันเกาะปุ๊บมันจะเอาปากแตะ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 ไปตามพื้นเห็นไหม แล้วถ้ามันเจออาหารที่มันชอบตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นนานเลยแล้วก็จะดูดกิน ดูดกินน้ำที่อยู่ตามพื้นนั่นตอนนี้ น้องพอดูปากมันเห็นปากมันไหม
เห็นไหมเนี่ยปากมัน
นี่ ปากมันม้วนเก็บ แต่เวลามันกินนี่มันจะยืดออกมาแบบนี้
ผมรู้ว่าหมอเหยี่ยวน่าจะได้สูงสุด
เห็นไหม
ยี่สิบเจ็ด เซนเลยนะ
นี่นี่เวลามันกินมันก็จะยืดออกมาได้ เป็นแมลงพวกเดียวที่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม
ปากม้วนได้เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยคือปากนะ
นี่ที่เกี่ยวเนี่ยปากม้วนได้ นะครับไม่มีแมลงพวกไหนแล้วปากม้วนได้แบบนี้
มันเลียง
ปากมันยืดได้เห็นไหมมันม้วนเก็บตอนที่มันไม่กินเนี่ยตอนนี้มันยืด
คนมีผึ้งตกน้ำอยู่
เห็นไหม ยาวเลยแล้วม้วนได้ พอปล่อยปุ๊บมันม้วนกลับเห็นไหม นี่คือ
ใจครู
อะไรนะคะ
เก็บไว้ไง
มันเก็บไงปากมันยาวมันเวลามันบินมันอาจจะเกะกะ
ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ ปากของเจ้าผีเสื้อกลางวันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นท่อยาวๆคล้ายหลอด เอาไว้สำหรับดูดกินอาหารที่เป็นของเหลว จากดอกไม้ผลไม้เน่า มูลสัตว์ ซากสัตว์ หรือว่าพื้นดินพื้นทรายที่เปียก ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเจ้าผีเสื้อต้องการน้ำตาลแล้วก็แร่ธาตุต่างๆ เพื่อไปเติมพลังงาน และเมื่อปากไม่ถูกใช้งาน ก็จะม้วนเก็บเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ
อ่ะครูจะให้ดูขาก่อนก็ได้มีคนอุตส่าห์จับได้ เราจะไม่ทำร้ายมันมากนะครับ
ตัวนี้มีสี่ขา
อ่ะตัวนี้มีสี่ขา เดี๋ยวกูชี้ให้ดูนิดนึง
ก็แตนอยู่ไหนวะ
เรามีสี่ขาแต่ว่าถ้าเราดูดีๆ
อุ้ยตรงนี้มีขาสั้นๆอีกสองขา
ครับ อย่าไปแกล้งมันนะครับ นี่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย จริงๆมันมีขาอยู่นะเห็นไหมนี่มีขาอยู่ข้างหน้าแต่ว่า
แต่เนื่องจากมันไม่ได้ใช้มันเลย
ใช่
มันก็เลยเก็บไปไม่ได้ใช้
ใช่มันมันเหลือแค่ ส่วนเดียวแค่นั้นเองงั้น งั้นตรงนี้ก็จะเป็น มีขนคลุมหนาๆจนกระทั่ง คิดว่ามันเป็น ว่ามันไม่ได้เป็นขาจริงๆมันมีขาซ่อนอยู่นะครับ
ผีเสื้อเป็นสัตว์ในกลุ่มแมลงค่ะ ดังนั้นขาของเจ้าผีเสื้อโดยปกติก็จะมีจำนวนหกขา ลักษณะขาจะเป็นขาแบบเดิน ดูชัดๆจะเห็นเป็นห้าส่วน คือโคนขา ข้อต่อโคนขา ต้นขา ปลายขา ตีน โดยปลายตีนจะมีเล็บหนึ่งคู่ ใช้สำหรับเกาะเกี่ยวเพื่อพยุงตัว นอกจากนี้ก็จะมีผีเสื้อบางชนิดที่เราจะมองเห็นเพียงแค่สี่ขา เป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ตามไปหาคำตอบพร้อมกับเพื่อนๆของเรากันเลยค่ะ
ผีเสื้อมันมีหกขาแต่บางทีเราจะเห็นแค่สี่ขา เด็กๆอาจจะเข้าใจผิดว่ามันโดนตัดทิ้งไป แต่มันไม่ใช่ มันคือ มันไม่ได้ใช้ขาคู่หน้า มันเลยค่อยๆหดหายไปจนเหลือแต่โคน แล้วมันก็มีขนมาปกคลุม
ปีกมันเหมือนหัวใจครับ แล้วตัวมันก็จะมีเป็น คล้ายกับ แบบว่าเป็นครึ่ง เป็นวงรีอะครับ ปากมันก็จะม้วนได้นะครับ แต่ว่าแมลงอย่างอื่นม้วนม้วนปากไม่ได้ครับ เออมีขาครับหกขาครับ ข้างหนึ่งมีอยู่สามขาครับ
ผีเสื้อจริงๆที่ไม่เหมือนการ์ตูนก็คือตรงหนวดมันค่ะที่ปกติเราเห็นมันในการ์ตูนมันจะเป็นม้วนๆแต่ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นม้วนมันจะเป็นขีดๆค่ะ
เมื่อเช้าเราได้เจอผีเสื้อไปแล้วนะมีทั้งหมดสี่ปีกนะครับ เวลามันบินมันก็กระพือปีกไปพร้อมกันเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราจับมันมาแผ่ออกเราก็จะเห็นปีกมัน แยกจากกันเนาะนะครับแล้วมีอะไรตรงกะตรงที่เราเห็นอ้วนๆก็คือท้องมัน แล้วก็มีส่วนอกนะ แต่ว่าเวลาเราเห็นตัวเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นมันแบ่งออกเป็นส่วนๆแบบนี้ มีหัว แล้วก็มีตาเนาะ แล้วก็อย่างที่ครูพยายามบอกก็คือ หนวดของผีเสื้อ จะไม่ม้วนแบบในการ์ตูนอีกแล้วเนาะ เราจะเห็นหนวดผีเสื้อแบบนี้เนาะ หนวดผึ้งหนวดแมลงหนวดอะไรเวลาเราวาดการ์ตูนอันนี้มันเป็นการ์ตูนมันก็น่ารักดี แต่เวลาเราเห็นหนวดจริงๆมันคือ แล้วแต่แล้วแต่แบบนะครับมีหลายแบบอันนี้ผีเสื้อกลางวันก็จะเป็นแบบนี้ เราเจอบางตัวเราอาจจะเห็นหนวดแบบ มาอย่างนี้ก็มี นะครับแล้วแต่ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกหนวดแบบนี้ว่า หนวดรูปกระบอง มันเหมือนไม้ เบสบอลนะ
แล้วมันมีหนวดรูปอื่นไหมคะ
นะ มีครับมีหนวดรูป
แต่ว่าจะมีแต่ในมอหัวใจ
ฟันหวี
หนวดรูปหัวใจไม่มีมีหนวดรูปเส้นด้ายของผีเสื้อกลางคืนก็อาจจะเป็นเส้นด้ายอย่างนี้
โอ้หนูเคยเห็นแบบนั้น
นะครับ เนี่ย
แบบฟันหวีก็มี
อ่าออสตินบอกฟันหวีฟันหวีก็อาจจะเป็น เป็นซี่ๆแบบนี้ก็มี
ทวนกันอีกครั้งนะคะ ส่วนประกอบของผีเสื้อกลางวันเป็นแบบนี้ค่ะ ลำตัวแบ่งเป็นหัวอกท้อง มีปีกสองคู่ มีขาหกขา ทั้งปีกแล้วก็ขาติดอยู่กับส่วนอก ปากเป็นท่อคล้ายกับหลอดดูด ม้วนเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญ หนวดจะเป็นแท่งคล้ายกระบอง ไม่ม้วนขดเหมือนผีเสื้อที่เราเห็นในการ์ตูนนะคะ
แล้วหนูอยากรู้ว่าสีมันคือเอาไว้ปกป้องไม่ให้เห็นร่างกายข้างในเหมือนเสื้อผ้านั่นเหรอคะผม
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมาก สี ของปีกผีเสื้อทำหน้าที่เหมือนกับ เสื้อผ้าเราไหม
ก็เป็นนะ
เหมือนไหม
เพราะว่า
เหมือนไหม
เจ้าถ้าไม่มีพวกสีขนตรงที่อยู่บนปีกก็จะเป็นปีกใส
ครับ ครับ
อืม
เสื้อผ้าเรามีไว้เพื่ออะไรครับเวลาเราใส่เสื้อผ้า
ไม่ให้ เห็นร่างกายเรา
ให้เราไม่โป๊
ไม่ให้ไม่โป๊ะ
เพื่อกันหนาวว่ากันแดดกันหนาว
อ๋อดังนั้นผีเสื้อ ก็กลัวตัวเองจะโป๊ะใช่ไหม ก็เลยต้อง
เพราะว่าผีเสื้อมันตัวดำเพราะว่ามันตากแดดทั้งวันก็เลยหาปีกมาคุม จริงๆเกล็ดของมัน
อ๋อผีเสื้อกลัวดำ
จริงจริงจริงเกล็ดเกล็ดของ
แต่ กัน
ใช่ไหม
ผีเสื้อมันสาม
ผีเสื้อตัวดำอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นสีดำ
อ๋อ
จริงๆเกล็ดผีเสื้อป้องกันน้ำฝนได้ด้วยแต่บาง
อ๋อป้องกันน้ำฝนด้วย
เล็กน้อย
ป้องกันน้ำฝนด้วยอ๋อก็เป็น
แล้วบางตัวก็มีพิษไว้ป้องกันน้ำฝน
แสดงว่าเป็นเสื้อกันฝนด้วย ใช่ไหม
เป็นทุกอย่าง
แต่ว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเหมือนเรา
อ้าว
มันมีสีเดียวไง
ก็
เด็กๆทางบ้านคิดเหมือนกับเพื่อนของเราหรือเปล่าคะ
ผีเสื้อมีเกล็ดปีกเนี่ยไม่ได้เอาไว้ เหมือนเสื้อผ้าเรานะ ไม่ได้เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกาย ป้องไม่ได้ป้องกันเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นแต่ สีบนปีกของผีเสื้อมีประโยชน์มากกว่านั้น แน่นอนว่า
พรางตัว
ใช้ใช้พรางตัวด้วยนะครับใช้พรางตัว หลักๆคือ บางชนิดเนี่ยใช้พรางตัวสีเหมือนใบไม้สีเหมือนใบไม้แห้งนะ หรือมีสีน้ำตาลสีเข้มๆที่อยู่ผีเสื้อที่อยู่ในที่ทึบๆก็อาจจะมีสีเข้มๆแต่ส่วนหนึ่งมันก็ไม่ได้พรางตัว นะครับ มันมีสีสันไว้เพื่อบอก ชนิดของชนิดเดียวกัน บอกกับ ผีเสื้อตัวเมียก็เป็นบอกตัวผู้ว่าเป็นเราเป็นชนิดเดียวกันนะครับ เพื่อที่เราเพื่อที่มันจะได้จับคู่ผสมพันธุ์กันได้
สีสันบนปีกผีเสื้อเกิดจากเกล็ดปีกจำนวนมากที่เรียงซ้อนกันเป็นกลุ่มสี ถ้าดูชัดๆจะเห็นการเรียงตัวคล้ายกับกระเบื้องมุงหลังคาค่ะ นอกจากความสวยงาม หน้าที่ของเจ้าเกล็ดพวกนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยจับคู่ผสมพันธุ์ ดังนั้นถ้าเราเอามือไปจับปีกผีเสื้อ เกล็ดก็จะหลุด เจ้าผีเสื้อตัวนั้นก็อาจจะไม่ถูกจับคู่ ไม่ได้ผสมพันธุ์นั่นเองค่ะ
ก็ไม่เคยรู้หรอกว่าเกล็ดผีเสื้อมันมันสามารถแยกพวกกันได้แล้วมันมีผลต่อการผสมพันธุ์นั้นรู้แค่นิดเดียวเพิ่งมารู้แบบละเอียดละเอียดตอนนี้แหละก็คือรู้ลึกขึ้นแล้วก็ได้เพิ่มความรู้ของตัวเองมากขึ้นนะฮะว่าเกล็ดผีเสื้อมันมีผลต่อการผสมพันธุ์แต่ว่าบางทีถ้ากัดเกล็ดผีเสื้อมัน มันก็จะไม่สวยแล้วก็ เหมือนที่บอก แล้วเกล็ดผีเสื้อก็สามารถแยกพวกถ้าเกิด มันไม่เข้าพวกมันก็อาจจะมีการไล่กัน แบบตัวหนึ่งอ่ะมันอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วมีตัวหนึ่งไม่เข้าพวกมามันก็จะแค่บินไล่ ไม่ได้สู้กัน
ต้องห้ามจับปีกผีเสื้อ เดี๋ยวไปทำมันเจ็บ แล้วเดี๋ยวมันปีกหัก
เป็นยังไงคะ เรื่องของเจ้าผีเสื้อยังมีอะไรให้เราได้ทำความรู้จักอีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมบันทึกสนุกๆ เก็บไว้เป็นข้อมูลช่วยเตือนความจำของตัวเองกันนะคะ วันนี้มีบันทึกสนุกๆจากทีเจมาฝากกันค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผมเคยวาดการ์ตูนเล่นๆ แล้วพ่อกับแม่ก็เห็นว่ามัน ออกมาโอเคครับ แล้วคราวนี้ที่ผมจะมาจดบันทึกพ่อกับแม่ของผมก็เลยเสนอให้ผมลองจดบันทึกแบบนี้ดูมันก็จะวาดเป็นแบบเป็นการ์ตูนเป็นช่องๆอะครับ ก็จะเหมือนกับว่ามันจะเป็นช่องแต่ละช่องแล้วในแต่ละช่องก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวการ์ตูนที่พูดคุยซึ่งแต่ละช่องก็จะต่อกันไปเรื่อยๆจากซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาเนื้อหาที่เรียนมาใส่แต่ก็ไม่ได้แบบละเอียดมากครับ ก็เอาเนื้อหาสำคัญสำคัญมาใส่ครับ แล้วก็จะเติมแบบ เรื่องราวในของในในตัวการ์ตูนเข้าไปเล็กน้อยครับแบบว่าว่ามันเดินไปทำอะไรไปทำอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเนื้อหาที่เรียนครับ เราหลงป่ามานานแล้วนะ มีผีเสื้อเต็มเลย จริงด้วย มีคนกำลังยืนจุดอะไรตรงนั้นด้วย ไปถามดูกันเถอะว่าเขาจุดอะไร แล้วเราจะแยกผีเสื้อกลางวันกลางคืนยังไงล่ะครับ ดูที่หนวด หนวดของผีเสื้อกลางวันจะมีแค่เป็นทรงกระบอก แต่ผีเสื้อกลางคืนจะมีหนวดหลากหลายแบบมากกว่า เป็นยังไงกันบ้าง ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยครับ ใช่ครับ มีหนอนด้วย ถ้าอยากรู้เพิ่มเติม เรื่องของผีเสื้อมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
นี่เป็นแค่บางส่วนนะคะ ตามไปดูบันทึกเรื่องผีเสื้อแบบเต็มๆของทีเจได้ที่ Facebook รายการที่ขึ้นอยู่นี่เลยค่ะ กิจกรรมสนุกๆท้ายรายการวันนี้ เด็กๆทั้งบ้านยังจำคำถามที่ครูเกรียงฝากไว้ตอนต้นรายการได้หรือเปล่าคะ ใครหาคำตอบได้ครบห้าข้อ ส่งคำตอบมาที่ Facebook ของรายการ คำตอบที่ได้รับการคัดเลือกรับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะ กลับมาพบกับรายการธรรมชาติมาโชว์ได้ใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ
เล็กจิ๋วเบ้อเร่อชีวิตสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์